สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยขอรวบรวมผลงานล่าสุดครึ่งปีหลังของนักแสดงชายช่องเจ็ดมาให้ชมกันค่ะว่ามีใครบ้างและผลงานล่าสุดมีอะไรบ้างมาชมกันค่ะ เรามาเริ่มจากพี่ใหญ่ก่อนเลยแล้วกันค่ะคุณวีวีรภาพค่ะตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตงานแสดงละครนะคะแต่ว่ามีผลงานในฐานะผู้จัดค่ะซึ่งตอนนี้ก็มีละครเรื่องนางสาวส้มหล่นผลิตโดยค่ายมากกว่าฝันค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งก็มีข่าวมาสักระยะแล้วนะคะว่าค่ายมากกว่าฝันจะผลิตละครอีกเรื่องก็คือเรื่องหักเหลี่ยมรักค่ะซึ่งตอนนี้ก็รอสรุปนักแสดงและก็รอการเปิดโผในอนาคตคาดว่าเร็วๆนี้รู้กันค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปค่ะเวียร์ศุกลวัฒน์ค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องเลยนะคะกับผลงานล่าสุดก็คือละครเรื่องกรงน้ำผึ้งค่ะประกบคู่กับพระพายรมิดาซึ่งตอนนี้ชะลอการถ่ายทำอยู่นะคะคาดว่าถ่ายทำอีกทีน่าจะประมาณปลายปีนะคะและเราอาจจะได้ชมผลงานกันอีกทีปีหน้าค่ะยังไงก็รอติดตามฟังการอัปเดตผลงานกันอีกทีแล้วกันค่ะ คนต่อไปค่ะมิกค์ทองระย้าค่ะตอนนี้ก็มีละครสองเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือละครเรื่องบ่วงวิมาลาคู่กับปูเป้เกษรินแล้วก็ประชันบทบาทกันกับเปรี้ยวทัศนียาอีกด้วยค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจประกบคู่กับพี่สาวฤทธิสาค่ะก็คงจะถูกใจแฟนคลับแล้วนะคะที่เรียกร้องอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันสักทีอะค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปค่ะไมค์ภัทรเดชค่ะสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะก็เพิ่งมีข่าวออกมาไม่นานมานี้นะคะว่าหลังจากที่หนุ่มไมค์ต่อสัญญากับทางช่องเจ็ดแล้วก็มีการวางแผนละครเรื่องใหม่ต่อนะคะซึ่งก็ยังต้องมาลุ้นกันต่อนะคะว่าผลงานละครเรื่องใหม่นี้จะเป็นเรื่องอะไรค่ะหรือว่าจะมาในฐานะผู้จัดที่จัดเองเล่นเองก็ต้องรอติดตามฟังกันอัปเดตอีกทีแล้วกันค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปค่ะอ๋อมอรรคพันธ์ค่ะก็เป็นพระเอกหนุ่มหล่ออีกคนนะคะที่ตอนนี้กำลังออกอากาศอยู่ก็คือละครเรื่องเพลิงปริศนาค่ะและอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เพิ่งเปิดเผยไปไม่นานมานี้ก็คือเรื่องสัจจะในชุมโจรค่ะประกบคู่กับแพรวเฌอมาวีร์นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าวครั้งแรกของสาวแพรวด้วยนะคะยังไงก็ติดตามผลงานเรื่องเพลิงปริศนาที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ทุกคืนวันจันทร์อังคารได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะซึ่งก็ถือว่าอยู่ในโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปค่ะธันวา สุริยจักรค่ะตอนนี้ก็มีละครอยู่สองเรื่องนะคะสำหรับเรื่องที่รอการออกอากาศอยู่ก็คือละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ค่ะประกบคู่กับทับทิมอัญรินทร์ซึ่งก็มีคิวออกอากาศในล็อตถัดไปต่อจากละครเรื่องตุ๊กตาค่ะโดยออกอากาศเริ่มตอนแรกคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครเรื่องพริกกับเกลือคู่กับแคทสัญญาค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปค่ะเข้มหัสวีค่ะสำหรับหนุ่มฮอตคนนี้นะคะเข้มหัสวีที่ตอนนี้ก็มีผลงานถึงสี่เรื่องด้วยกันค่ะอย่างเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องเผาขนค่ะที่รอคิวการออกอากาศศุกร์นี้วันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้เสนอเป็นตอนแรกค่ะและเรื่องเผาขนนี้นะคะก็มาประกบคู่กับนางเอกใหม่การ์ตูนนาชาค่ะส่วนเรื่องที่สองค่ะเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะประกบคู่กับมุกดานรินทร์รักษ์เรื่องที่สามก็รับเชิญในละครเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะและเรื่องที่สี่นะคะที่เปิดโผมาไม่นานนี้เองค่ะก็คือละครบู๊แอคชั่นเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงประกบคู่กับราชินีนักบู๊ฮาน่าลีวิตเป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปค่ะเอสกันตพงศ์ค่ะก็เป็นพระเอกหล่อมาดเข้มอีกคนนะคะที่มีผลงานที่ปิดกล้องไปแล้วรอการออกอากาศอยู่นะคะก็คือละครเรื่องแม่เบี้ยยังไงก็รอติดตามชมกันนะคะ ต่อมาค่ะหลุยเฮสค่ะกับละครที่เพิ่งจบไปเมื่อวันที่ที่ผ่านมาก็คือละครเรื่องทะเลเดือดค่ะและตอนนี้ก็ยังไม่มีการอัปเดตละครใหม่เข้ามาค่ะ ต่อมานะคะบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ค่ะมีละครอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องเจ้าสาวจำเลยคู่กับฮาน่าลีวิตและอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องหมอลำซัมเมอร์ประกบคู่กับสาวสกายมาเรียเป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปค่ะแบงค์อาทิตย์ค่ะกับละครล่าสุดที่มีคิวเจาะออกอากาศก็คือละครเรื่องคทาสิงห์โดยเริ่มตอนแรกคืนวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะโดยคทาสิงห์นะคะจะออกอากาศทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปนะคะบูมกิตก้องค่ะมีละครที่กำลังออกอากาศอยู่ขณะนี้ก็คือละครเรื่องตุ๊กตาค่ะทุกคืนวันพุธพฤหัสเวลา สองทุ่มครึ่งนะคะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เพิ่งเปิดโผล่ล่าสุดก็คือละครเรื่องเข็มซ่อนปลายยังไงก็รอติดตามชมฟังการอัปเดตอีกทีแล้วกันค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อมานะคะอ๊อฟชนะพลค่ะตอนนี้ก็มีผลงานอยู่สามเรื่องนะคะอย่างเรื่องแรกเนี่ยก็คือเผาขนค่ะซึ่งมีคิวการออกอากาศตอนแรกคืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะและก็มีอีกสองเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือละครเรื่องปางเสน่หาและก็หุบพญาเสือค่ะซึ่งประกบคู่กับเกรซพศิตาค่ะ คนต่อมาค่ะโก้วศินค่ะกับฉายาพระเอกปากแดงซึ่งเป็นหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆอีกหลายคนเลยนะคะที่มีผลงานกับทางช่องเจ็ดอยู่ก็คือละครเรื่องปางเสน่หาประกบคู่กับพิงค์พลอยปภาวดีค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คู่กับมุกดานะคะก็ต้องรอการเปิดเผยเร็วๆนี้นะคะว่าจะได้คู่กันที่เรื่องอะไรค่ะ คนต่อมาค่ะโดนัท ภัทรพลค่ะตอนนี้ก็มีผลงานที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำสองเรื่องค่ะก็คือเรื่องรางรักพรางใจคู่กับปูเป้เกษรินแล้วก็เรื่องเสาห้าค่ะ ต่อมานะคะยูโรยศวรรธน์ค่ะ ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือละครเรื่องสามีชั่วคืนประกบคู่กับพิงค์พลอยปภาวดีค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งเปิดผลล่าสุดก็คือละครเรื่องเข็มซ่อนปลายค่ะ ยังไงก็รอติดตามชมฟังการอัปเดตผลงานกันต่อไปนะคะ หนุ่มหล่อคนต่อไปค่ะ บริววรพลค่ะ ตอนนี้ก็มีละครอีกสองเรื่องแล้วก็ซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องค่ะ สำหรับละครเรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องเกาะรักกลหัวใจค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือสร้อยนาคีที่เพิ่งประกาศผลไม่นานมานี้นะคะ ซึ่งก็เป็นการประชันบทบาทกันกับนาวทิสานาถและก็การ์ตูนนาชาอีกด้วยนะคะ และสำหรับซีรีส์ก็เป็นซีรีส์เรื่องฟิตเปรี้ยโซฟิสออกอากาศทางบักกะบูทีวีทุกวันพฤหัสเวลาทุ่มครึ่งค่ะ แฟนๆหนุ่มริวก็ติดตามชมกันได้นะคะ ต่อมาค่ะฟิล์มกัญญากฤษค่ะ กับผลงานสองเรื่องสองรสก็คือเรื่องพริกกับเกลือแล้วก็ปล้นลอยฟ้าคู่กับมิ้นท์บารมิตาค่ะ ต่อมานะคะโอ๊ตรัตทีค่ะสำหรับเรื่องที่เพิ่งจบไปไม่นานมานี้ก็คือละครเรื่องทะเลเดือดนะคะ ถือว่าเดือดสมชื่อจริงๆนะคะ และละครอีกสามเรื่องค่ะ ก็คือเรื่องแรกเนี่ยเกาะรักกลหัวใจที่ปิดกล้องไปแล้วรอการออกอากาศอยู่นะคะ เรื่องที่สองรังรักพรางใจค่ะ และเรื่องที่สามล่าสุดที่เพิ่งเปิดโผไม่นานนะคะ แล้วก็ fitting ไปแล้ว ก็คือละครบู๊แอคชั่นเรื่องเสาห้าค่ะ คนต่อไปนะคะเกรซพลค่ะ มีละครสองเรื่องนะคะ ก็คือกรงน้ำผึ้งที่ชะลอการถ่ายทำอยู่นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเสาห้าที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำยังไงก็รอติดตามชมการอัปเดตอีกทีแล้วกันค่ะ ต่อมานะคะจินจินนะค่ะ กับละครล่าสุดสามเรื่องคือเรื่องแม่เบี้ยที่ปิดกล้องไปแล้ว รอการออกอากาศอยู่นะคะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะ และล่าสุดที่เปิดเผยไม่นานมานี้ก็คือละครเรื่องเสาห้าค่ะ ต่อมาค่ะบอสชนะกันค่ะ ตอนนี้มีละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ค่ะ ที่มีคิวออกอากาศล็อตหน้าต่อจากละครเรื่องตุ๊กตาค่ะ โดยเริ่มตอนแรกคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ และอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งเปิดโผล่ล่าสุดนะคะ ก็คือเรื่องเสาห้าค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปนะคะ โหนธนากรค่ะสำหรับโหนนะคะ ตอนนี้มีผลงานอยู่ห้าเรื่องนะคะ ซึ่งละครที่กำลังออกอากาศอยู่ตอนนี้ก็คือละครเรื่องฟ้าหินดินทรายค่ะ ซึ่งออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา หกโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ และก็ตามมาด้วยละครที่เพิ่งเปิดผมมาไม่นานมานี้ก็คือละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลง และล่าสุดเรื่องสายเปลคู่กับมิ้นท์บารมิตาค่ะ นอกจากนี้ก็มีซิทคอมอีกสองเรื่องนะคะ ก็คือซิทคอมเรื่องรักล้นแผง และก็ผู้ใหญ่โย่งค่ะ หนุ่มคนต่อไปนะคะ เบนสันติราชค่ะ มีละครสองเรื่องนะคะ ก็คือเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ และล่าสุดที่เพิ่งเปิดโผก็คือพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบคู่กับแจมมี่ปณิชดาค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปนะคะ แชวรากรค่ะ มีละครที่รอการออกอากาศอยู่ก็คือละครเรื่องคทาสิงห์ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือนางสาวส้มหล่นค่ะ คนต่อไปนะคะเมฆจุติค่ะ มีละครอยู่สองเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องธิดาวานอนค่ะที่ใกล้จะปิดกล้องแล้ว น่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะ หนุ่มคนต่อไปนะคะ บอมพงศกรค่ะ ตอนนี้กำลังออกอากาศอยู่ก็คือละครเรื่องเพลิงปริศนานะคะ และมีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือสามีชั่วคืน และก็ซิทคอมรักสุดซอยค่ะ หนุ่มคนต่อไปค่ะ บิวณัฐพลค่ะ อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือละครเรื่องเสาห้าค่ะ ไต้ฝุ่นตากเพชรค่ะ ละครที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ค่ะ คนต่อไปนะคะ ภูมิเกียรติภูมิค่ะ มีละครเรื่องสาวสองวิญญาณ และก็ตามด้วยโผล่าสุด สัจจะในชุมชนและซิทคอมผู้ดีดงอีดอยค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปนะคะ บิ๊กณัฐชัยค่ะ มีละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจ และก็ซีรีส์เรื่องฟิตเปรียโซฟิสที่ออกอากาศทางช่องบักกะบูทีวีทุกวันพฤหัสเวลาทุ่มครึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ ไตรจักรพัฒน์ค่ะ สำหรับหนุ่มน้อยหน้าหวานคนนี้นะคะ มีผลงานที่จ่อคิวรอการออกอากาศอยู่ก็คือละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพริกกับเกลือค่ะ ฟีฟ่าเปรมานันท์ค่ะ มีละครอีกสองเรื่องก็คือละครเรื่องเจ้าสาวจำเลยและสามีชั่วคืนค่ะ หมู่ภูสนาค่ะ สำหรับละครที่กำลังออกอากาศอยู่ขณะนี้ก็คือละครเรื่องฟ้าหินดินทราย และอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งเปิดโผล่ล่าสุดก็คือสายเปลค่ะ ต่อมาค่ะ แอมพีรวัตรค่ะ มีผลงานที่รอการออกอากาศอยู่คือละครเรื่องเผาขน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปางเสน่หาค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปนะคะ ดนกนินค่ะ ก็มีละครอยู่สามเรื่องนะคะ ตอนนี้ก็คือละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ แม่เบียน และก็พยัคฆ์ร้ายในกุหลาบค่ะ ต่อมาค่ะ โต๊ดอัครรัตน์ค่ะ มีซิทคอมเรื่องผู้ดีดงอีดอย และล่าสุดที่เพิ่งเปิดโผมานะคะ ก็คือสายเปลค่ะ ต่อมานะคะ ริวภัทรพงศ์ค่ะ ละครเรื่องทานตะวันสีเพลิงค่ะ หนุ่มคนต่อมานะคะ ต้องสมิทพงศ์ค่ะ ที่กำลังออกอากาศอยู่ขณะนี้ก็คือละครเรื่องฟ้าหินดินทราย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนางสาวส้มหล่นค่ะ ทศลวิสชาค่ะ ล่าสุดเปิดโผมานะคะ ก็คือสายเลือดสองหัวใจค่ะ ต่อมาค่ะ แทนตะวันทาเดโอค่ะ ที่มีละครอยู่หนึ่งเรื่องตอนนี้ก็คือละครเรื่องสามีชั่วคืนค่ะ บริสุกิจค่ะ มีผลงานเรื่องพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบค่ะ โอชาคริสนะคะล่าสุดกับละครเรื่องตุ๊กตากำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ค่ะ พอเดอะบอสค่ะที่เจาะคิวรอการออกอากาศอยู่ก็คือละครเรื่องคทาสิงห์ตอนแรกคืนวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ ไบร์ทณัฐพัฒน์ค่ะละครเรื่องพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบ หนุ่มคนต่อไปนะคะไว้กุลธวัฒน์ค่ะ หลังจากจบละครเรื่องทะเลเดือดแล้วนะคะก็ยังมีละครอีกสี่เรื่องก็คือเรื่องปางเสน่หาหุบพญาเสือเสาห้าค่ะและล่าสุดค่ะชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปนะคะทีวณิชนันทธาดาค่ะสำหรับผลงานของทีที่ออกอากาศอยู่ขณะนี้ก็คือละครเรื่องเพลิงปริศนานะคะและอีกสองเรื่องก็คือเรื่องเกาะรักกลหัวใจที่ปิดกล้องแล้วรอการออกอากาศอยู่นะคะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกรงน้ำผึ้งค่ะ ต่อมาค่ะบิ๊กกฤษดาค่ะตอนนี้มีละครอยู่สามเรื่องค่ะก็คือทานตะวันสีเพลิงรางรักพรางใจและนางสาวส้มหล่นค่ะ น้ำระพีพัฒน์ค่ะกับละครเรื่องหุบพญาเสือค่ะ สำหรับหนุ่มคนต่อไปนะคะพลพูนพัฒน์ค่ะตอนนี้มีละครห้าเรื่องนะคะสำหรับเรื่องแรกค่ะก็คือแม่เบี้ยค่ะที่ปิดกล้องไปแล้วรอการออกอากาศอยู่นะคะเรื่องที่สองค่ะเจ้าสาวจำเลยค่ะเรื่องที่สามนะคะรางรักพรางใจค่ะเรื่องที่สี่หมอลำซัมเมอร์ค่ะและเรื่องที่ห้าล่าสุดนะคะที่เพิ่งเปิดเผยไปไม่นานมานี้นั่นก็คือละครเรื่องเข็มซ่อนปลายค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ คนต่อไปค่ะเติ้ลปิติพลค่ะตอนนี้มีละครอยู่สี่เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกค่ะคือคาถาสิงห์เรื่องที่สองนะคะสาวสองวิญญาณค่ะเรื่องที่สามนะคะปางเสน่หาค่ะและเรื่องที่สี่คือเรื่องพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบค่ะ ต่อไปค่ะวินวาทิตค่ะมีละครเรื่องปล้นลอยฟ้าค่ะ นัทอติรุธค่ะกับผลงานละครเรื่องกรงน้ำผึ้งค่ะ วินชวินวุฒินะคะที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ก็คือละครเรื่องฟ้าหินดินทรายค่ะ และเซินเจิ้นภัสธรค่ะกับผลงานที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ก็คือละครเรื่องฟ้าหินดินทรายและอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ที่จะออกอากาศต่อจากละครเรื่องตุ๊กตาค่ะโดยเริ่มตอนแรกคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็น ห้าสิบห้า นักแสดงนำชายของช่องเจ็ดนะคะที่นำผลงานมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะเท่าที่แม่อ้อยเรียบเรียงได้นะคะถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องใครไปหรือว่าผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ